วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ศิระนันทาเถรีพระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอโอกาส สหพนิตทุกลูก เจริญพรญาติโยม พระ ภิกขุณีปริปุณโณ จะขออ่านพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก อังคุกลนิกายปัญจกนิบาต เล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ข้อที่เจ็ดสิบ อาสวักขยสูตร ว่าด้วยธรรมที่ทำให้สิ้นอาสวะ ภิกขุภิกขุณีทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้ที่บุคคลเจริญธรรมให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกขุภิกขุณีในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นความไม่น่าไม่งามใน กายอยู่ สอง พิจารณาเห็นความ ปฏิกูลในอาหาร สาม กำหนดความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง สี่ พิจารณาเห็นความ ไม่เที่ยงใน สังขารทั้งปวง ห้า เข้าไป ตั้งมรณะ สัญญาไว้ในภายใน ภิกขุภิกขุณีทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แล ที่ผู้คนเจริญธรรมให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย อาสวักขยสูตร เอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์เมตตาขยายข้อความจากพระสูตรด้วยเจ้าค่ะ
อ้าวรู้ทั่วพร้อมกระฉับกระเฉงหายใจเข้าหายใจออก รู้ชัดที่ลมหายใจกำลังสบายสบายมันจะชอบดึงหน่วงไปที่อารมณ์เก่าของจิต เข้าไปวนเราก็หายใจเข้าลึกๆก่อนนะบางทีมันไม่รู้อาการที่ ที่มันค้างตึงอยู่ก็หายใจสังเกตความเย็นที่เข้าไปในกาย รู้สึกตัวรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึกได้ว่าหายใจเข้า หายใจออกเหมือนเราเป็นคนหายใจเลยเนาะ อาการที่หายใจเข้า แสดงตัวอย่างไรก็รู้ชัดในอาการนั้นๆอาการที่หายใจออก แสดงตัวอย่างไรก็รู้สึกได้ ในอาการนั้นๆฝึกรู้เฉพาะหน้าตัวนี้ที่เป็นจริง ไม่งั้นมันจะเข้าไปที่ความคิดอารมณ์การบัญญัติ ถูกผิดดีชั่วอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ไปไหนละอยู่แถวๆนั้นแหละ นะถูกล่ามไว้ตามอนุสัยอะไรมันก็ชอบวนอยู่แค่นั้น ตัวนี้คือทางลอดทางออก เนี่ยซึ่งไม่ได้ผูกผิดอะไรเราต้องรู้จักว่ามันวนอะไร ถ้าไม่รู้จักมันก็ออกไม่เป็นแม้พระเจ้าว่า ต้องเห็นจึงจะละได้และละได้ด้วยปัญญาเท่านั้น ถ้าไม่เห็นละไม่ได้ต่อด้วยคำนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เห็นภาวะในภายในในนามรูปตน เป็นโอกาส รู้สึกตัวไปอีกเพราะฉะนั้นเป็นธรรมเครื่องตื่น พระสูตรนี้คุยเรื่อง ห้าประการนี้ลักษณะแห่งธรรมห้าประการนี้ทำให้มากย่อมสิ้นอาสวะสิ้นอาสวะคืออะไร อาสวะคือความนอนเนื่องไปตาม ตาม อันเดิมๆที่เป็นอย่างนี้แหละนะ อันเดิมๆอุปนิสัยเดิมๆอาสวะ นะ มันอาสวะคือนิสัย นะนอนเนื่องไปตามนิสัยนั่นเองนะที่โลภะโทสะโมหะเนี่ยที่มันคิด หลายแบบเกี่ยวกับหลักการอะไรเยอะแยะแต่มันประกอบอยู่ด้วยความไม่รู้นะทั้งหมด ทุกกระบวนการ ไม่รู้พูดยังไงเนาะก็มันเป็นอย่างนี้นะคือ สิ่งที่นอนเนื่องไปตามนิสัยจิตนั้นนะเดิมๆนั่นนะนะเป็น นะทีนี้ สิ้นไปจากนิสัย ความเคยชินดอกเก่าอันเดิมที่มันไหลไปสิ้นสุด พออันนั้นหมดมันก็คือ สิ้นสุดความร้อนใจและความคับแค้นนั่นเองนะก็คือเย็นเรียกว่านิพพานแบบว่า สิ้นสุดความร้อนใจและความคับแค้นความสับสนความลังเลทั้งปวงสิ้นสุดไป ถูกรู้ก็เลยสิ้นสุดถ้าไม่รู้ก็จะไม่สิ้นสุดนะมันจะเต็มไปด้วยการตามนอนตามไปตามนั่นอยู่เรื่อย เลยต้องมาฝึก นี่มันมีโลภะโทสะโมหะกับราคะโทสะโมหะก็เรียกแล้วแต่ชื่อใช่ไหม ก็เลยสิ่งที่ สหละคตหรือสิ่งที่มันเป็นเครื่องชำระต่อกัน ราคะ อย่างราคะเห็นกายโดยความเป็นของไม่งาม คอยรู้สึกตัวในกายมีมันเหม็นมันเน่ามันอะไรแต่มันจะแสดงอยู่แล้วเนาะ แต่เราซูมไปสนใจสิ่งเนี้ยมันก็จะสิ้นสุดความหลงว่า ว่าหล่อว่าสวยว่างามว่าว่าน่าชื่นชมนะก็จะคลายดับไปดับจนมันเป็นปกติ ไม่ถูกเคลือบด้วย อารมณ์แบบนั้นอีก การที่เห็นปฏิกูลมากๆเฝ้าสังเกตในเรื่องนี้โดยตรง สังเกต ส่องกระจกเอาก็ถ้าพูดถึงฆราวาสเนาะส่องกระจกแล้วเห็นเป็นรูๆเลยหน้าเราเนี่ยเป็นรูๆนะ อาปากก็เหม็น ขี้มูกขี้ตา ลุกขึ้นมาก็หามันไปหาส้วม <laughs> ล้างสารพัดแล้วแถมยังออกมาเป็นขี้ต่างหากเหม็นไม่อยากอยู่เลยห้องน้ำเนี่ย หึงใช่ใช่ป่ะมันมาจากใครก็ก็ไอ้ไก่เนี่ยที่มันเข้าไปนี่แหละใช่ไหมทั้งขี้หูก็ไหล แล้วแถมมีความเสื่อมไหลมาอีกโอ้เดี๋ยวก็ตาไม่ดีเดี๋ยวก็หูไม่ดีเดี๋ยวก็โอ้ย เนี่ยความไม่งามสารพัดรูปแบบฟัน ก็ต้องคอยประคองมันไม่ประคองมันก็จะผุพังเร็ว ความผุพังมีอยู่ตลอดเวลาจนได้ร้อนใจได้คับแค้นใจกับมันเนี่ยเนี่ยความไม่งามของกายนี้เนาะ ก็ต้องมานั่งหอบจิตนี่เวลารู้แจ่มใสดีก็ดีเพราะแปรเปลี่ยนของอากาศก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะมันมีกายนี่เองต้องดิ้นรน คือไม่ใช่คิดเอานะคอยเฝ้าสังเกตแล้วมันจึงจะมีกำลังลงไปแทงตลอดในชั้นอันคอนเชียสที่มัน อยู่ข้างใต้บรรดาอาสวะทั้งหลาย ที่มันเคยนอนเนื่องมา สำคัญผิดว่าสิ่งไม่งามว่างามเนี่ยทั้งหลาย มันจะค่อยถูกลื้อออกมาเลยเนี่ยคำว่าสิ้นอาสวะคือสิ้นนิสัยแห่งความเห็นผิดเหล่านั้นทั้งปวงอย่างเงี้ย พูดในหมวดความเห็นผิดมันก็จะเป็นแบบนี้สิ้นสุดความเห็นผิดทั้งปวง ถอนความเห็น ผิดทั้งปวงได้หมดจดนะ ก็เรียกว่าสิ้นอาสวะเหมือนกัน นะ ไม่ใช่จบแค่ เออมันก็ เอาละก็ประมาณนี้นะเออ ทีนี้อันที่สองก็คือเพราะฉะนั้นมันมาแก้ไออารมณ์ที่ ทีนี้เรื่องหมวดใดหมวดหนึ่งก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเมื่อความหลงในกายมันมันถูกเห็นถูกรู้ว่าไม่ใช่มันถอนออกโดยกฎของมันได้เห็นชัด ที่จะมา ความที่มันซ้อน กายเนี่ยมันเนื่องกับอารมณ์อยู่แล้ว แล้วมันเห็นความเป็นปฏิกูลในความเป็นอย่างเงี้ยไม่งามของกายมันไม่ได้จบที่เน่าเปื่อยเลย พอเฝ้าสังเกตโอ้เพราะกายนี้สิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้สิ่งโอ้ไม่เป็นที่น่า ผูกพันอย่างเงี้ย มันก็ไอความ ความเคืองใจก็เลยถูกเห็นไปด้วยนะพูดถึงนะ แล้วความที่ตั้งไว้อย่างนี้ อะไรที่ คือมันมีภาพที่ว่าสภาพที่ว่าเมื่อถูกเห็นถูกรู้ในความไม่งามของกายมันก็จะถอดด้วยกฎของมัน จิตมันถูกถอดออกเป็นลำดับเพราะฉะนั้นความอิสรภาพในการที่ถูกขังไว้ในอารมณ์ใจต่างๆที่จรมาก็เลยถูก ค่อยๆจางคลายดับไปด้วย มันเป็นกฎของมันอย่างนั้นของกายคตาสตินี่คือหนึ่งในหมวดกายคตาสติ เฝ้าสังเกตความไม่งามจ้องหาแต่เอ๊ะมันไม่งามอะไรบ้างมองคอยรู้สึกตัวรู้สึกตัวสังเกตมันเรื่องเดียว ก็จะถอนความ นี่แหละเนาะมันก็เลยสิ้นอาสวะตัวนั้นนะ ในรักถ้าสิ้นราคะมันก็พ้นเลยนะมันนู่นขึ้นไปข้างบนละใช่ปะ ราคะไม่มีโทสะจะไปมีไหมเพราะโทสะมันมาจากราคะ เพราะฉันทะ ใช่ไหมมีสิ่งหวงกัน มันจริงใช่ไหม มันเนื่องกันหมดนะ อันนี้อวิชชาไอ้ที่เป็นโมหะมันเพราะว่าไม่รู้ว่ากายมัน เนี่ยเพราะกายนี่แหละเกิดนั่นนี่โน่นทีนี้มันบรรลุกายมันก็ถอนโมหะหมดคือมันถอนได้หมดถ้า ตั้งใจทำอันใดอันหนึ่งให้ปรากฏเนี่ยได้ทำเหล่านี้ ไอ้ที่พระอรหันต์ขีณาสพจะแทงตลอดทั้งหมดนี้ เป็นเป็นใช่ไหมเพราะเขารู้รอบหมดเลย ทั้งข้างในข้างนอกแต่อย่างเราเราเนี่ยก็ฝึกเอาอย่างเงี้ยทั้งพระอาจารย์และครูก็ค่อยๆฝึกเอาอยากเลือกหมวดไหนก็เลือกไปแต่หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นกำหนดรู้ในกายที่ทำกันอยู่เนี่ยที่รู้สึกตัวในกายแล้วก็ตั้ง ตั้งสังเกตแล้วก็กำหนดหมายในความเป็นปฏิกูลในอาหาร อันนี้ก็ตั้งใจกำหนดหมาย อันแรกพิจารณาเห็น ความเสื่อมความสิ้นพิจารณาอ๋ออย่างนี้อย่างนี้แต่อันนี้กำหนดหมายตั้งความ ปฏิกูลเพราะว่าอาหารเป็นที่ให้เพลินอยู่แล้ว มันทำให้เราอิ่มได้เพราะฉะนั้นเลยต้องตั้งไว้ว่าเป็นปฏิกูลเนี่ยยังไงเลยต้องตั้งกำหนดสัญญาจิตเรื่องปฏิกูล กำหนดความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงไอ้โลกของพระเจ้าหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ทางใจ นี่คือโลกมีสอง โลกภายในกับโลกภายนอกเป็นแบบนี้นะ ความไม่น่าเพลินเป็นยังไงนะมองไปกำหนดรู้มองไปถ้าคุยแบบสัตว์บุคคลก็คือมองเห็นว่าความทุกข์เต็มไปหมด ทั่วผู้คนทั้งหลายอันนี้ก็เป็นส่วนที่พุทธเจ้าออกมาจากเรือน ใช่ไหมพอเห็นว่าอ๋อนี่มันมีแต่ความทุกข์กำลังจะลุมเล้า ที่ความตายแล้ว ความเจ็บไข้กำลังจะมาอย่างนี้นะ แล้วก็ทุกชีวิตกำลังถูกความทุกข์เหล่านี้ความพลัดพรากเลย ท่านจึงออกจากเรือนอันนี้ส่วนหนึ่งมันไม่น่าเพลินแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แหละเราต้อง ทำอะไรสักอย่างนี้ก็เข้ามาเรียนรู้กายคตาสติ ตามเหตุปัจจัยของพระเจ้าท่านเนาะ แล้วก็มาเห็นโลกภายในกับภายนอกเพราะแรกๆมันก็เป็นคนสัตว์ก่อนอยู่แล้วมันมันยังไม่รู้ว่าอะไรอายตนะใช่ไหม มันก็ต้องเกิดการที่มา ละไอ้ความ ที่ติดข้องโลกโลกด้วยพอเห็นว่าเป็นโทษแล้วมันไม่มันไม่ใช่แค่นี้แน่ก็ออกมา พอออกมาแล้วมันแห้งมาระดับหนึ่งก็มาใส่ใจชำระจิต รู้กระบวนการของจิต มันก็เกิดการ เห็นเพราะว่าถ้ารู้กระบวนการมันจะไม่เพลินเพราะมันไม่มีความสุขเลยไม่ใช่ความสุขในการผูกจิตติดกับอารมณ์ หรือผูกกับอะไรที่เพลินเพลินทั้งหลาย แค่รู้สึกว่าเพลิดเพลินไป ภาวะที่เป็นฝ่ายละเอียดก็ดับไปแล้ว ยังไม่ต้องคุยว่าเข้าไปถึงขั้นไหนเลย นะมันลอยตัวขึ้นมาเป็นภาวะอ๋อนี่ กับความแจ่มแจ้งความสว่างความสะอาดความ เป็นไปแห่งธรรมแต่ก็ไม่ได้เกณฑ์ว่าจะต้องอยู่อันนี้หรือไม่อยู่อันนี้สภาพธรรมเขาจะแสดงตัวถ้าปฏิบัติอย่างถูกตรงคือเห็นตรงๆรู้ตรงๆว่าอ๋ออันนี้คือเพลินอันนี้คือ คือความเพลินดับอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงนะ คือรู้สึกได้ ว่าภาวะนี้เกิด ไม่ใช่รังเกียจความเพลินไม่ใช่ ไม่ใช่ความเพลินคือความผิดไม่ใช่ คือเรียนรู้สิ่งที่กำลังเป็นไปเขาจึงเรียกว่า กำหนดความไม่น่าเพลิดเพลินเนี่ยว่าอ๋อมันดับนี่มันเป็นอย่างนี้คุณและโทษของมันมีอย่างนี้ขณะที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ขณะที่ดับไปเอ๊ะเราคอยรู้สึกตัวอีกเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ย รู้สึกตัวรู้สึกตัวการกระทบเข้าเป็นอย่างนี้เกิดภาวะอย่างนี้อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรน่าเพลินเลย ว่างเปล่าในตัวมันเองเนี่ยมันก็จะแสดงตัว อันนี้ต้องตั้งใจแล้วก็ต้องฟังธรรม เพราะว่า มนุษย์ทุกคนที่ไม่ใช่พุทธเจ้ามันจะอยู่ที่ความเพลินหมดเลย ใช่ไหม มันจะต้องฟังธรรมและเกิดความเข้าใจว่าอ๋อมุมนี้ต้องมองมุมนี้มุมนี้ เกิดความแล้วมันถึงจะเริ่มมีจิตมาทางเนี้ยมาทางใช่ไหมล่ะมันก็ไปทางเพลินอยู่แล้วปกติของมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นสิ่งที่ไม่น่าเพลินไอ้เกิดดับเนี่ยไอ้ผันแปรไอ้เป็นอย่างอื่นไอ้ จิตเศร้าหมองไอ้พวกเนี้ยทั้งเนี้ยนะ นะโลกก็สอนให้เพลินแต่เรามาเห็นความไม่น่าเพลินอย่างนี้ อย่างนี้มันก็เลยถอนอาสวะส่วนที่คิดว่าน่าเพลิน ที่มันยังอยู่ไม่ยัง เนี่ยอ้าวอันนี้ก็มาถึงความไม่เที่ยงไงสังขาร สังขารทั้งปวง สังขารคือความคิดนึกสังขารกายนี้แต่แล้วแต่ นะแต่ว่าไอ้ไอ้ข้อหนึ่งมันก็มีเรื่องกายไม่งามอยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นอันนี้มันน่าจะเป็นสังขารเรื่อง ความปรุงแต่งต่างๆของ หรือสภาพจิตที่เป็นสังขาร มันเกิดดับอะไรที่เรียกว่าสังขาร สิ่งใดก็ตามที่มีภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรียกว่าสังขารทั้งหมด ใช่ไหม แล้วก็วิสังขารคือไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ลักษณะนั้น วิสังขารหรืออมตะ นั่นเองก็มีแค่นี้ย่อๆกันเลย งั้นสังขารทั้งปวงคือสิ่งใดก็ตาม ที่มันมีภาวะไม่คงตัว เนี่ย สิ่งนั้นทั้งหมดเนี่ยง่ายๆพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ถ้าเราปกติเราไม่ได้มองตรงนั้นแล้วก็โอ้ยคิดอย่างนั้นไปตังว่าโน่นนี่โน่นอะไรสารพัดอะใช่ป่ะไปกับความคิดน่ะ มันก็เลยร้อนใจครับแค้นใจอะไรไปกับเหตุผลต่างๆเกิดเข้าเกิดออก ผุดผุดโผล่โผล่นี่ แต่ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยนะทุกอย่างมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับมันก็เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหม ตอนแรกก็เพลินมีความสุขทุกอย่างใช่ไหมต่อมาเอ๊ะเรายังไม่ได้ไปเที่ยวที่นั่นเลยเกิดมีเหตุปัจจัยให้ออกไปเที่ยวนอกนอกวังอ่ะ มันมีเหตุปัจจัยเห็นเลยอ๋อมันไม่ใช่อย่างงี้มันยังเป็นสัตว์บุคคลอยู่มันยังมองไม่เห็นว่าคิด แต่ความคิดตัวนั้นเป็นความคิดแห่งสันโดษ แห่ง เนคขมะจิต ใช่ไหมความคิดตัวนั้นร่วมเข้าไปในเนคขมะจิตซึ่งสั่งสมมาแล้ว ไม่งั้นคนอยู่ดีๆมันจะมาคิดนะไม่ใช่ มันมีเหตุมีปัจจัยหนุน งั้นทุกอย่างมันก็เลยมีฐานของ กฎของกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะ กรรมตัวนี้มาอาศัยสังขารที่เรามองเห็นแล้วว่าโลกเป็นอย่างนี้ ไม่น่าเพลินก็เลยมาเห็นทีนี้ก็มาเฝ้าสังเกตความไม่เที่ยงของความปรุงแต่งมันถอดเป็นลำดับเนี่ยใช่ป่ะ เออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะจะมา ถึงความหลุดพ้นจากการหลงไปว่าสังขารเป็นเรา มันจะเป็นลำดับของเขาเลยแล้วมันก็กลายเป็นอิสระ เออก็ตามเรื่องนะนี่เขาเรียกว่าเนี่ยเจริญทำให้มากแล้วย่อมสิ้นอาสวะเนี่ยแต่ละหมวดเนี่ยมันมาถึงที่เดียวกันหมดเลยไหม เออ แล้วก็อันสุดท้ายเข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ในภายใน มรณะสัญญาคือความ ตั้งไว้ว่าจะหมายรู้เกี่ยวกับ ความความตาย เออ หมายรู้กับสิ่งนี้ นะก็ ย่อมสิ้นอาสวะทั้งหลาย ถ้าคนตั้งไว้แบบจ้องแต่เรื่องตายตายตายนะ หรือ <laughs> ที่ก็คิดดูว่ามันจะ ไอ้ที่เพลินทั้งหมดก็ต้องดับไอ้ที่ติดใจอะไรมันไม่ติดใจเหมือนกับคนรักเนาะใช่ไหมแล้วมันใช่เปล่าวะใช่นะของมันใช่ แล้วแบบว่า อะไรล่ะ มันมันอะไรผันแปรหรืออะไรที่มันแบบ มันจะตายแล้วตายแล้วจะมัวเพลินอะไรอยู่เงี้ยนะใช่ไหมความรู้สึกที่จะเพลินไหลแบบคนหลงผิดมันก็ไม่ใช่
คือ จะจะตายแล้วรีบเพลิน คือวันเวลาเหลือน้อยรีบเพลินเหมือนกับที่ชาวบ้านพูดว่าเดี๋ยวตายไม่ได้กินนะ ก็กลับหลังใช้ไม่ทันนะ
อืมแต่อันนี้ ตั้งมรณะสัญญาไว้ภายในอันนั้นมันอันนั้นคือเขาเอามาเขามีราคะเขาไม่ได้ตั้งสัญญา อันนี้ตั้งเป็นเครื่องอาศัยเลยนะคำว่าตั้งไว้จนเป็นเครื่องหมายรู้เลยนะ ขนาดที่เป็นสัญญาจิตนี่เพื่อแม่มองปุ๊บเป็นสีเขียวอะ มองปุ๊บเป็นอะไรรู้เลยอะคือมองปุ๊บ ความตาย มันจะเพลินไปไหน เหมือนกับมองปุ๊บเป็นสีเขียวเนี่ยสัญญาจิตนี่คือตั้งไว้ขนาดนี้มองอะไรก็เป็น ความ ไม่ได้แล้วเงี้ยคือเนี่ย ร้อนร้อนใจมากนะแต่เรารู้ว่าความตายจะใกล้เข้ามาแล้ว เราจะมีทุกข์ใหญ่คุมเราแล้วอยู่ไม่ได้แล้วโว้ย <laughs> ต้องรีบศึกษา ธรรมะนี่เป็นเรื่องโหถ้ามรณะสัญญาขึ้นมาทำงานนี่โอ้ อยู่ไม่ได้เลยนะคือ ช้าไม่ได้แล้วเราเนี่ย ขึ้นมาเลยแล้วคนเจริญมากขนาดนั้น จะมามัวเอ้ยอร่อยไม่อร่อยมัวสวยงามมัวเที่ยงแท้ไม่ไม่มีเลยมันจะลื้อสัญญาที่เป็นมิจฉาออกมาเลย สัญญาหลงผิดคิดผิดจำผิดว่าเที่ยงแท้ สิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าตนสิ่งไม่งามว่างาม สิ่งที่ อะไรอีก อีกตัวนึงเออสิ่งเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขนี่ นะ ถอนหมดเลย ที่หลงว่าสุข ใช่ไหม เนี่ยเวลาเราคนบ้านๆเนาะโอ้พบพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นความสุข แต่มันคือความทุกข์ใหญ่มาก เพราะเมื่อไหร่ที่เรา อยู่กับสิ่งเนี่ยแล้วมันคิดว่ายังอยู่ยังอยู่มันลืม ถ้ามีมรณะสัญญามองไว้นี่อ๋อนี่ก็จะตายนี่ก็จะตาย เราก็จะตาย คนที่รักที่สุดก็จะตายที่คิดหนึ่งมันจะเพลิดเพลินอะไร จะโกรธกันก็เลิกโกรธแล้ววะใช่ไหม แต่ก็อยู่ไม่ไหวหรอกมันต้องรีบหาแสวงหาโมกขธรรมแล้ว อีหลีถ้าตั้งสัญญาไว้ขนาดนี้สัญญาจิตเพราะฉะนั้นมันสิ้นสุดโลภะโทสะโมหะมันจะบ่ายไปหาเลย มันจะไม่นับสองครั้งว่าเอ๊ยยังแค่นี้ก็พอไม่มีไม่มี ลุยตะลุยแหลกเลยยากก็จะลุย เพราะว่ามันตั้งมรณะสัญญาไว้แล้วจะผ่านให้ได้ต้อง ถึงความพ้นไปแห่งทุกข์ให้ได้เงี้ย ใช่ไหมก็คอยเฝ้ารู้เฝ้าสังเกตได้ฟังธรรมพุทธเจ้าท่านเจ้าบอกทุกขั้นตอนแล้วก็ขยัน ทำไปเถอะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หันหลังคิดสองครั้งอีกใช่ไหม เออเดี๋ยวก็เอ๊ะนี่ไม่เอ๊ะไม่มีฮะตรงอย่างเดียวเลย แน่นอนไม่มีลังเลเลย นะเอวังเดียวนะพูดอย่างว่าสาธุ